สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับผม วันนี้ก็จะ มาอัปเดตเรื่องกิ่งผักหวานนะครับ กิ่งพันธุ์ผักหวานที่ผมได้ซื้อมาปลูกไว้เนาะตั้งแต่วันที่30 มกรานะครับ วันนี้ก็ 16 กุมภาเนาะวันนี้ก็ 16 กุมภาผ่านไปแล้ว 16 วันนะครับพี่น้อง ตอนนั้นที่ผมเอามาปลูกก็ 16 วันแล้วเนาะ วันนี้มาดูกันครับพี่น้อง 16 วันผ่านไป น้องเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ แตกแล้วครับ แตกแล้วครับเขียวๆนั่น จะได้เห็นชัดๆนะ ครับพี่น้อง แตกแล้ว 10 กว่าวันนะครับพี่น้อง แตกยอดเล็กๆออกมาแล้ว หลายจุดอยู่ครับพี่น้อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเนาะ ใช้ได้ครับ กิ่งละ150 บาทเนาะเรามา ปลูกอย่างนี้มันจะโตไวกว่าเราซื้อพันธุ์ต้นเล็กๆมานะครับต้นเล็กๆนั่นก็ต้นละ20 บาทจริงแต่ว่า เวลาเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันจะได้จริงๆนั่นมีน้อยนะครับ ผมซื้อมา ปลูก50 ต้นก็เหลืออยู่แค่ 4-5 ต้นเองเนาะ มันก็ตก แพงกว่าตัวเราใช้กิ่งด้วยนะครับ กิ่งนี่150แต่ว่าดูแล้วดูทรงแล้วจะดีกว่านะครับดูทรงแล้วดีกว่า นี่ครับ10 กว่าวันนี่มันแตกเลยนะครับพี่น้อง10 กว่าวันนี่แตกเลย แตกยอดมาเลยเนาะนี่แต่ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแหละพี่น้องเอ้ย มันจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับนี่กิ่งนี้ก็แตกเป็นกระจุกเลยครับ นี่ แตกออกตามต้นเยอะเลยครับ นี่ โอเคเลยครับพี่น้อง ใครที่ว่ามี กิ่งตอนแบบนี้มาขาย ก็ซื้อแบบนี้ดีกว่านะครับพี่น้องอย่าไปซื้อที่ต้นเล็กๆเนาะต้นเล็กๆมันนานโตครับ เสียเวลาเรา ผมปลูกไว้ก็เหลืออยู่ 4-5 ต้นมันก็ไม่คุ้มหรอก ถูกก็จริงเนาะ แต่นี่ก็100 กว่าบาทก็ถือว่าโอเคครับ10 กว่าวันแตกขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะอีกต้นหนึ่งนี่ ผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ไปดูกันพี่น้อง วันนั้นผมซื้อมา2 ต้นเนาะ2 ต้น โอ้พี่น้อง ต้นนี้รู้สึกจะมีปัญหาครับ ยังไม่โผล่อะไรเลยพี่น้องเอ้ย เงียบเลยครับไม่มีสักแขนงเลย เอา ก็เป็นอย่างนี้ ก็ตกต้นละ300แล้วนะถ้าเกิด มันตายเนาะเดี๋ยวเอ้ายังเขียวอยู่พี่น้องยังเขียวอยู่ ยังเขียวยังเขียวครับ แสดงว่ายังใช้ได้อยู่ แต่เพียงแค่ยังไม่แตกครับพี่น้องแต่ยังเขียวอยู่ครับโอเคโอเค ไม่รบกวนไม่รบกวน โอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องมาแค่นี้นะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากมายนะครับ สวัสดีครับ